ลูกค้ารับรถฟรีๆเลยนะครับ ถ้าไฟแนนซ์ผ่านเครดิตดีๆ สวัสดีครับ นี่เป็นเจ้าตัวรถไฟฟ้า EM Legend จี สอง นะครับ เพิ่มจากแบตเตอรี่เป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ในราคาเพียง สามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ มีส่วนลดของรัฐบาลมาแล้วนะครับ หมื่นแปดพัน บาทนะครับ วิ่งได้ไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วใช้ความเร็วสูงสุดได้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แบต สองพัน วัตต์นะครับ มีรับประกันแบตนะครับ สอง ปีด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีประกันตัวรถด้วยนะครับ อยู่ที่ สาม ปี สามหมื่น โลนะครับ เป็นรถสไตล์คลาสสิกรถไฟฟ้านะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ มีทั้งสีขาวและสีเทานะครับ ลูกค้าไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี และไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ สามารถนะครับยกแบตขึ้นไปชาร์จบนห้องได้เลยนะครับ ใครที่อยู่คอนโดนะครับ อี เอ็ม นี่เลยนะครับ ตอบโจทย์มากๆนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใช้เพียง ห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ประหยัดไฟมากๆต่อการชาร์จ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ตกแล้วเบ็ดเสร็จอยู่ที่ แปด บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ รถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ช่วงเวลาที่น้ำมันแพงแบบนี้ EM Legend จี สอง นะครับ ตอบโจทย์มากๆนะครับ ในราคาสบายกระเป๋าแล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะครับ อันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า แปด สอง แปด แปด เจ็ด นะครับ เดี๋ยวปูนจัดให้ สวัสดีครับ